Yo what's up สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม fatmonkey By กูเกิ้ล นะครับ วันนี้เนี่ยพอดีว่าผม อยากรู้สึกเนี่ยกำลังลดน้ำหนักอะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นสายผักกันดีกว่า เราจะไปกินผักกัน ตอนนี้ก็ อยู่ที่เมกะบางนา เดี๋ยวผมพาไปกินผักกัน ยังไม่บอกว่าไปที่ไหน แต่เดี๋ยวพาไปไป ข้างหน้าแล้วนะครับ ก็จะเป็น สิ่งที่เราจะมากินกันวันนี้ สำหรับผมนะครับ ผมว่านะ ถ้าเป็นเรื่องการกินผักเนี่ย ผมยกให้ที่นี่เลย น่าจะกินคุ้มสุดละ วันนี้เป็นวันธรรมดา ราคาถูกมากๆ ถ้าเทียบกับวันหยุดนะครับ
อันนี้มือใหญ่นะคะใส่ได้ ถุงมือ
ก็ควรเช็ดมือก่อนนะฮะ ก่อนจะมานี่ อันนี้ก็จะมีซุป ทูน่า พาสต้าครับ เส้น อันนี้ ซุปไรหวา
ไม้โต้
ต้มยำไก่ อันนี้ของโปรดผม ซุปเห็ดแดน
วันนี้ก็จะกินประมาณครึ่งหม้อ
ครึ่งหม้อ นี่นะครับมาสำรวจก่อน อันนี้ก็จะเป็นโซนของหวาน
พุดดิ้งช็อกโกแลต
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนผัก มีข้าวโพดแตงกวา มีผักนู่นนี่นั่น มีนี่ด้วยสลัดซอสสลัด อันนี้ก็จะเป็นโซนผักเขียว นี่ครับผม อันนี้เราก็ทำงานตักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่โต๊ะ ก็ได้เวลาโซย สำหรับผมนะ ซุปเห็ด มันมาก เนี่ยสปาเกตตี้ต้องกินอย่างนี้ครับ นี่ คอมโบ
ไหนบอกจะมากินผักไง <laughs>
ใครพูด
งั้นส่งผักมา ส่งผักมาให้หม่าม้า
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินอันนี้ เดี๋ยวกินอันนี้
อ๋ออันนั้นคือโคสลอก็ทำรายอาหารได้ดี
อืม
หรือว่าเราอยากกินไม่รู้แบบติดโควิดเราไม่ได้มาทานกันนานมากเลย
ใช่ มากินทีก็ฟินนะครับ อืม
ตอนนี้ Google อยู่ในช่วงที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งจริงๆลดไปได้ประมาณสักโอ้ยแปดเก้าโลแล้วเนาะประมาณนั้น
อืม
อ่ะเท่าไหร่
เปิดเครื่องคิดเลข จาก เก้าสิบสามจุดแปด นะครับ ตอนเนี้ยผมเหลือแค่ แปดสิบจุดห้า
สำหรับใครที่อยากรู้เคล็ดลับนะคะ หรือพิมพ์เข้ามาที่ใต้ใต้ใต้คลิปนี้แล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ยังยังไม่สามารถสะดวกตอบได้
ขอคำหนึ่งสลัด
อ่าตักเลย
นี่ ผมอยากกินอันนี้ครับ
คือตอนแรกที่เราตกลงกันนะคะเขาบอกว่าเขาอยากจะทานแบบประมาณว่าซุปเปอร์ผักอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่หมอมาดูตอนนี้มันเหมือนกับว่าเป็น <laughs> เป็นผัก <laughs> แค่น้อยมากยกเว้นบางอย่างเป็นไงใช้ได้ปะเออนี่คือโคสลอใช่แต่ว่ามันจะไม่ได้เล็กเหมือนของ
โคสลออร่อย
เค เอฟ ซี เป็นคนละแบบกัน <laughs> ใช่ไม่เคย
จะพลาดไม่เคย
ไม่เคย
นะครับ สำหรับใครที่ชอบกินผักเนี่ย ผมแนะนำที่นี่เลยจริงๆ เพราะว่าที่เนี่ยวันธรรมดาเนี่ยราคาถูกมาก อ๋อ ร้อยสามสิบเก้า ก็ตีเป็นร้อยสี่สิบอะครับ ถูกมากนะครับ สำหรับการกินผักได้ไม่อั้น อย่างผมเนี่ยกินผักไปเยอะมากจริงๆ ต้องย้ำว่ามากจริงๆ
ไม่น่าใช่
แล้วก็นอกจากผักก็จะมีพาสต้าที่ผมกินไป แล้วก็มีซุปเห็ด ซุปต้มยำไก่ ซุปทูน่า แล้วก็มีผลไม้ มีของหวานอีก ผมบอกเลยว่าคุ้มมากจริงๆครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างซุยไปกินผักไปเยอะมาก กินผักไปครึ่งหม้อ แล้วก็ซุปผักไปอีกครึ่งหม้อ
ไม่น่าจะใช่
วันนี้อิ่มละ ลากันไปเพียงแค่นี้ดีกว่า ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บาย เจี๊ยบ